บ่ายโมงแล้วตื่นกันยังเนี่ยเด็กๆ เด็ก เด็กๆจ้าตื่นได้แล้ว
อะไรอ่ะ
วันนี้ปิดเทอม
ว้าย
ใช่ไปแต่งตัวเลย เดี๋ยวแม่จะพาไปแคมปิ้ง วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันนะ
ไม่ต้องอาบน้ำมาเธอ
เปลี่ยนชุดเลยจ้าบ่ายโมงกว่าแล้ว โอ้โห นอนพอปิดเทอม
ฟันก็ยังไม่ได้แปรงเลยแม่ไม่ได้หนูไปแล้วเหรอ
ปิดเทอมนี่ตื่นสายกันเลยนะพวกเธอ
หนูหาชุดไม่หนูหาชุดอยู่ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ก็นอนดึกอะแม่
ไปเลยวันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันนะจ๊ะเด็ก
แคมปิ้งที่ไหนคะ
ๆ ที่นั่นแหละจ้ะ
ฮะ
ที่เมือง Brookhaven นะจ๊ะ
ก็นี่ก็เมือง Brookhaven ค่ะ
ก็แคมปิ้งแถวในเมืองอะจ้ะเข้าไปเดี๋ยวไปแคมปิ้งแถว
ก็นี่ในเมืองไง
ใช่
ไปเร็วฉันรอพวกเราโอ๊ยบ่ายสองแล้ว
ก็ฉันหาชุดไม่เจอ
กว่าจะไปถึงมืดค่ำพอดี
หนูมาแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว
มาเร็ว
อะไรนะ
ฮะ
เอ้ย ลืมเขียนชื่อ
<laughs> เรามาเขียนชื่อกันกันนะคะทุกคน
เบล เบลเหมือนเดิม
โอ้ฉันชื่อแม่
ทำไมมันชอบ
เอ้ยฉันชื่อแม่อะไรเนี่ย
แม่คนสวย
แม่มะลิละกันรอบนี้ชื่อแม่มะลินะคะรอสักครู่นะคะเด็ก
อือหือ
ๆ แม่มาชีแป๊บหนึ่งมะลิโอเค
นี่เธอ
หนูลืมของ
โอ๊ยมาลิงมาลิงอะไร
อุ้ยลืมเตรียมกระเป๋าใส่กระเป๋าก่อน กระเป๋า
ลืมของ
ใส่กระเป๋าก่อนดีกว่า หา
เสร็จยังจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะเหลือแค่คุณวีด้า
เสร็จแล้ว
อ่ะออกมาเลยจ้าไป
หนูเอากระเป๋ามาแล้ว
รอหน้าบ้านนะจ๊ะทุกคน
อย่าลืมล็อกประตูด้วย
ใครออกคนสุดท้ายล็อกประตูด้วยจ้า
ใครเป็นคนขับรถ โอเค
เบล
โอเค
เบลเอารถออกมาเร็วลูก
แม่ขับรถแม่เป็นแม่ไม่ต้องเลย
อะไรจ๊ะ เธอโตแล้วเธอก็ต้องขับให้แม่นั่งสิ
อายุยังไม่ถึง10เลย
ใช่
ไปจ้า
อุ๊ยแม่ให้น้อง เป็นฝาแฝดนะคะ ให้น้องมาอยู่ข้างหลังได้ไง ให้น้องมาอยู่ข้างในเลยแม่ต้องเสียสละ
โอ้ยฉันละปวดหัวกับเธอจริง
เสียสละแม่ไป
มาเจนไปนั่งข้างใน โอ้ยฉันขึ้นรถมาได้
กระโดดสิ
แล้ว
กระโดด
กระโดดแล้วมันอ่ะโอเค
แป๊บปรับรถ
คนเป็นแม่ต้องเสียสละ
ไปเลยขับไป
อือหือ ไปที่ไหนคะ
ทะเลสาบไหมเราไปแคมปิ้งที่ทะเลสาบกัน
โอเคค่ะ
เธอ
ลี
ขับรถมาความตุยยังไปไม่ถึงเลย
แม่มาลี
ว่ายังไงจ๊ะ
สั่งเสื้อให้หนูหน่อยสิ
โอเค ลงรถจ้า ลงรถมา
ไม่แล้วโอ๊ย ยีเบลจะขับรถยังไงเนี่ยหารถพังหมดแล้ว
ใช่ไปซื้อรถ20 บาทวางของเล่นมา
เนี่ยเห็นไหมเรามาถึงก็เย็นแล้วเนี่ย4 โมงเย็นโอเคทุกคนพักผ่อนตามอัธยาศัยด้วยได้
ว่ายน้ำไหม
บ้านเราอยู่
ว่ายน้ำไหม
บ้าน ไว้ก็ได้แต่เปลี่ยนชุดก่อนเอาเป็นชุดเด็กนะ
แม่ขอนั่งอาบแดดตรงนี้ก่อนนะจ๊ะแดดยามเย็นสบาย
ไหนตรงนู้น
นี่เธอเอาชุดนี้กันชุดนี้ชุดสีฟ้า
สบาย
นี่สีชมพูเอาชุดสีชมพ
ฉันจะใส่เป็นู เสื้อยืดธรรมดา
แม่ขอพักผ่อนก่อนนะจ๊ะลูกๆ
อันนี้เราเพิ่งอายุ4 ขวบ
ฉันอายุ เธอ
ฮะ 4 ขวบอะไร
ฉันอายุ4 เธออายุ3
4 ขวบอะไรโตแล้วเราเป็นเด็กโต
ไม่
เพราะว่าเธอขับรถได้
อุ้ยก็ได้
เออตอนนี้พวกเธออยู่ม.6
ม.6 อะไรม.1 เอง
อ่ะม.1ก็ได้อะ
นี่ฉันได้ชุดแล้ว
สมมติว่า ฉันอยู่ม.1เหมือนกันแต่ฉันแค่เด็กกว่าเธอปีหนึ่ง
เธอเป็นฝาแฝดเธอจะเด็กกว่าปี
ใช่ฝาแฝดค่ะ
มีพี่น้องฝาแฝดก็มีนะ
พี่เขา
ไม่ ฝาแฝดเกิดพร้อมกัน
ไม่ฝาแฝดเขาเรียกพี่น้อง
ห่างกัน5 นาทีพอโอเคไหม เบลเป็นพี่เจน5 นาทีโอเคไหม
แม่คลอดลูกติดต่อกันสองคนเลยเหรอ
ใช่ก็ฝาแฝดเขาคลอดพร้อมกัน
ใช่
ฝาแฝดลูกแม่ว่านะต้องเอาเจนไปจูนสมองก่อน
ว่ายน้ำแบบ
เจนเบอร์ช่วงนี้
แม่ไปอยู่ในแคมป์เร็วแคมป์อยู่ตรงนู้นกระท่อมไม้นู่น
แคมป์อยู่ไหนจ๊ะ ไปจ้า ฮึบ
<laughs> แม่เป็นนินจาเหรอ
ฮึบฮึบ ฮึบ เธอไม่รู้ซะแล้วตอนที่ฉันไปญี่ปุ่นนะ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
ฉันไปเรียนมา
เธอเคยเห็นติ๊กเธอเคยเห็นยูทูบป้าที่ชื่อว่าเบลลี่ Mabellie
<laughs>
เคยสิฉันติดตามเขาอยู่นะ เขาให้อาหารเต่าตลกมากเลยอ่ะเธอ
แล้วมาที่นี่กับเขาเนี่ยตรงเนี้ยที่เขาปิ้งมาร์ชเมลโล่อะ
เออว้ายกินดีกว่าว้ายว้ายว้าย
เธอเป็นอะไรอ่ะ <laughs> เธอเป็นอะไร เธอนี่ก็
เป็นคนค่ะ
6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วฟ้าเริ่มมืด
อุ้ยไปอาบน้ำดีกว่า
ฟ้าเริ่มมืดแล้วเข้าไป
เธออย่าแย่งห้องน้ำฉันนะคะอย่านะ
ว้าย
เดี๋ยวพวกเธอนอนกันตรงนี้นะ
ต้องอาบน้ำก่อนเบลเอง
อือหือ
ผมก็ร่วงเยอะซะเหลือเกิน
อาบน้ำเสร็จแล้วเดินหาแค่1 วิ ใส่ชุดนอนดีกว่า
อากาศข้างนอกเริ่มหนาวแล้วนะทุกคน
เย่ใส่ชุดนอนเสร็จแล้ว
ใช้ได้ฉันนอนก่อน
แม่ขอออกไปนั่งผิงไฟก่อนนะ
หนูขอนอนนะคะมี่
ไม่ให้ออกค่ะเด็ดขาดไม่ให้ออก
อ้าวนี่ไม่ใช่ทางออกเหรออ้าว
อะไร
เข้าผิด
แม่มานอนในห้องน้ำทำไมคะ
แป๊บนึง ว่ามันจะล่วงมัน
แม่หนูจะไม่สนใจแม่แล้วนะถ้าแม่เล่นอีก
ค่ะ เมื่อกี้ไม่ใช่มันทะลุเข้าห้องน้ำได้เหรอไหนขอเข้าไปหน่อย ใครวะเนี่ย
แม่เข้ามาทำไม
อ๋อ มันทะลุได้โอเคเมื่อกี้แม่ออกประตูผิดลูก
โอเคค่ะแม่ดูสิมีใครขับรถก็ไม่รู้ซุปเปอร์สตาร์ด้วยหรือว่าจะเป็นช่อง Mabellie
เธอเป็นอะไรอ่ะ
แล้วมาพายเรือเล่นกันเถอะ
โอเคเธอขึ้นตามรถเธอขึ้นตามฉันนะ
Mabellie สามพยางค์
บียอนเซ่สามพยางค์ชิโน ชิโน I know ชิโน
อะไรอ่ะอุ้ยมาเบลลี่
บัง
อะไร บังอะไรอ่ะ
นี่
ไม่บัง
ว้าย แม่คะช่วยหนูด้วย
ลูกว่ายน้ำเป็นลูกแม่พาหนูไปเรียนว่ายน้ำตั้งแต่ประถม
ว่ายน้ำไม่เป็น
หนูอย่าหลอนหนูว่ายเป็นกันลูก
แม่หนูจะ แม่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
แม่ขาดูขาหนูแม่
เธอเจนเป็นไรอ่ะ
เจนโดนดำร้อนรั่ว
ช่วยด้วย
กี้กันจะโดน ขึ้นมา
ดูนี่หัวจมน้ำ
ตัวอะไรอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
เอือ
ลูก3 ทุ่มแล้วนะ
โอ้กา
อุ้ย3 ทุ่มไปนอนกันเธอ
เดี๋ยวเจอผีพายลากลงไปนะลูก
ว้า ย
เรายิ่งมาต่างถิ่นอยู่เธอ
พายเขาอยู่ในแม่น้ำไม่ใช่เหรอ
ต่างที่ไหนแม่นี่ในเมืองไม่ออกนอกเมือง
โอ๊ยสมมติว่า
เธอถอยไม่ถอยเบียดฉัน
โอ๊ยปวดหัว เธ
นี่เบล
อะไร
อเคยฟัง The Ghost ไหม
The Ghost Epic Time เคยฟัง
นอนได้แล้วนะลูกถ้
ไม่เคยฟัง
แม่ไม่ต้องนอนค่ะแม่
าเกิด
ไม่ต้องนอนเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
ถ้าเกิดไม่นอนอ่ะเธอจะเจอตำนานผีแคมปิ้งนะจ๊ะ
อุ้ยไปปิดไฟก่อนนะกัน
ผีแคมปิ้งที่เบลมาเบลลี่เขามาปิ้งย่างกันน่ะเหรอ
แม่อย่าลืมนอนนะ
นอนละจ้าเบิ่งสิเบิ่ง
อุ๊ย เธอไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยว
คือ
อย่าไป นี่ เธอ
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
กด
ฉันเป็นคนขับนะ ฉันนั่งตรงสีดำๆอ่ะ นั่งตรงสีดำๆ
เธอเข้ามาแล้ว
หลอนอะไรกันเนี่ยเด็กๆมา
มาดิเด้อ
สรุป เธอขึ้นมาแล้วสิระวังผีพายนะ เธอไม่เคยฟังเรื่องเล่าใช่ไหม แม่
จะกระโดดขึ้นเรือ จอดก่อน
เธอหูยโชคดีนะที่รอดมาได้เธอรู้ไหมว่าเวลา4 ทุ่มทุกวันเบลขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
เธอรู้ไหมอ้าวทำไมของฉันเธอไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> เนี่ย เธอรู้ไหมว่ามันมีตำนานทะเลสาบ
แป๊บนะ ว่า
ว่าคนที่มาเล่นน้ำหลัง4 ทุ่มอ่ะไม่มีใครได้กลับขึ้นมาขึ้นฝั่งเลยสักคน
โอเคเธอไปกันกลับบ้าน
ไม่มีใครได้กลับขึ้นฝั่งเลยสักคน
ของไม่ได้เก็บเลยอ่ะ
นี่เธอแอบแม่ไปซื้อกล่องสุ่มกันแอบแม่ไปซื้อกล่องสุ่ม
เพราะว่า
เพราะว่าคนที่มาเล่นน้ำตอนกลางคืนหลัง4
ไปดู
ทุ่มอ่ะ มักจะเจอกับหญิงสาวผมยาว
ก็แม่ไงผมยาวอยู่แล้ว
ดึงลงไปใต้น้ำ
คืออะไรมองไม่เห็น มาดิหนูมองไม่เห็น แขว เฮ้ยแข
เธอพูดกับใครอ่ะเจน
ฉันเล่นละครเฉยๆไม่ให้
โอเค นี่
เอามานี่
พวกเธอไปไหนกันเนี่ย
หนูอัดเลยหนูว่า
ลาซื้อกล่องสุ่มมาแล้วเธอ
กล่องสุ่มที่ไหนขายตอนเที่ยงคืนพวกเธอหลอนกันหมดเลย
อุ้ยนี่ไงกล่องสุ่มเลย
เขาบอก 20 ชั่วโมง
เด็กพวกนี้ปิดเทอมแล้วฉันปวดหัวจริงๆเลย
ไปกันไปกันเธอ
แต่เราไม่มีตังค์นะเบล
ก็ไม่เป็นไรไงเพราะว่าที่นี่มันมีกล้องวงจรปิด
อะไรวะ ไม่มีตังเกี่ยวอะไรกับกล้องวงจรปิด
กลับบ้านกันกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน
กลับบ้านไหน
ก็กลับบ้านหลังที่ 12 ไง
บ้านหรือแคมปิ้ง
ตอนนี้แม่
กลับบ้าน
มาลี
เรามาแคมปิ้งกันอยู่ เล่นมั่วมาก
เข้ามายังอ่ะ เข้ามายัง
แม่มาลีอยู่หน้าบ้าน
แต่เธอเข้ามายังล่ะ
เธอเล่น เล่นอะไรกันเนี่ย เล่นมั่วมากเลยเนี่ยเมื่อกี้อยู่แคมปิ้งกลับบ้านแล้ว สรุปนี่เราเรื่องอะไรเนี่ยเปลี่ยนเป็นเรื่องวุ่นวายของครอบครัว
นี่เธอมาดิเธอมาดิ
เรื่องวุ่นวายของครอบครัวหอยโข่งและการปิดเทอม เรื่องนี้จะมั่วนิดนึงนะคะทุกคนนอกจากว่า หนังนี่ เรื่องนี้ก็จะ
เจนมาแล้วเจน
โอ๊ยฉันนอนแล้วใครจะไปทำอะไรก็ไปทำเลย นอนแล้วเล่นกันมั่วมาก
ว้า
ไม่สนแล้ว แม่งอน
แม่งอนเลย
ตอนแรกจะเอาเป็นอะไรนะไปแคมปิ้งตอนนี้เป็นเรื่องวุ่นวายของครอบครัวหอยโข่งแล้ว
ไม่โก
นอน
เอ้ยใครจะประตู
ไม่สนแล้ว
โอเคนะคะ ขอพี่ด้ามาเรียงมันยืนนั่งมาเรียงเรียงกันนะอุ้ยเธอไม่นอนไปเธอไม่นอนไป่นอน
ไปแล้วไปข้างล่าง มายืน ไม ฉันด้วย เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยว F
ไม่ให้ขึ้น
เดี๋ยว FC มะเขือ
ไม่ให้ขึ้น
<laughs> ฉันเปลี่ยนเป็นแม่มารีนะคะเร็ว
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยว FC มะเขือเสียใจ
บ๊ายบาย